แถวๆนั้นแหละ แถวๆนั้นแหละที่กัด แต่ย้ำนะนานโคตรเขาบอก ไอ้ไม้นี้ไม่กัดนี่ ไม่ถ่ายแล้วนะ
แต่ว่า ไม่ฟัง ไม่กัดครับ มันไม่กัด
เออไม่ใช่หมายนี้ปลาไม่กัดนะครับแต่
คน
คนเนี้ยปลาไม่กัดครับ
คน ฟังไม่กัดแล้ววันนี้ กัดแต่ไม่ได้ตัวครับ เขามาทีหลังนะมิวดูคนมาทีหลังฮะ หลุดไปแล้วตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
โดนไปสองทีฮะหลุด
นี่มาลอกนี้เขาโดนกันทุกคนมีผมไม่โดนคนเดียว
อย่าถามว่าหมายที่ไหนฮะผมก็บอกไม่ถูกฮะ
ส่วนเขาครับไม่รู้ส่วนใครด้วย
ส่วนใครก็ไม่รู้ฮะส่วนชาวบ้านเขาฮะ
เอ้าเฮ้ย
กัดครับกัดกัดครับกัดเฉยเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ ดูกระตุกสายกระตุกสายกระตุก โอ
โอ้โห
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาตีไม้เดียวครับ ที่เดียวกันเลยครับมันไม่กัดของผมครับ ผมต้องพิจารณาตัวแล้วแหละ เหมือนกันเหมือนกัน